ทดสอบการใช้เครื่องบรรจุชนิดหน่วงเวลานะครับ การใช้งานเครื่องนี้เนี่ยก็คือจะมีสวิตช์ที่เท้านะครับ คือ เวลาเหยียบไปแล้วเครื่องจะทำงาน แต่ตอนนี้เราเอาขึ้นมาให้ดูคือตรงนี้นะครับ เวลากดแล้วมันจะให้เครื่องทำงานตามที่เซตไว้ อย่างตอนนี้เนี่ยเซตให้เครื่องทำงานที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ คือตอนเซตเราก็ต้องลองดูเนาะ เซตแล้วก็มาดูว่าตอนนี้มันได้กี่กรัมครับ อ่าวิธีการบรรจุนะครับง่ายมากอ่าเราก็เริ่มบรรจุด้วยการหย่อนเข้าไปกดปุ่มปุ๊บ ถึงเวลาเสร็จไปอันอื่นต่อ อ่าอันนี้สี่สิบขวดนะครับเราจะดูกันว่าใช้เวลากี่นาที จะสังเกตได้ว่าทำงานได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่มีความยากเลย นะฮะ ทำงานง่ายมากๆไม่ต้องมานั่งตวงนะครับ ความแม่นยำของเขาเนี่ยอยู่ที่บวกลบหนึ่งกรัมนะครับ อย่างตอนนี้เราตั้งที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีคือเจ็ดสิบหกกรัมนั่นเอง โอเคเรียบร้อยนะครับใช้เวลาประมาณสองนาทีแค่นั้นเองกับสี่สิบขวดนะครับ อ่า ซึ่งการทำงานของเครื่องเนี่ยก็มีสองสายนะครับที่ออกมาจากตัวเครื่องอย่างสายเนี้ยก็คือเป็นสายที่น้ำจะออกมาส่วนสายนี้จะเป็นสายที่ดูดของเหลวนะครับซึ่งตอนนี้เราจุ่มไปในถังที่เป็นแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ อ่า โอเค อันนี้ลองกับ เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะฮะ การใช้งานก็ง่ายๆอย่างนี้เลย เร็วมากจริงๆครับ